สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า มาเก็บผักนำ Kru Jai ผักอันนี้ผักอิหยังบุ ข้อยลืมชื่อพี่น้องเอ้ย ขอสมาอภัย ผักอันนี้จะมีรสเปรี้ยวๆเหมือนผักติ้ว แซ่บจ้ะ กินกับหยังก็แซ่บ กินยามใดแซ่บยามนั้นจ้ะ งามงามจ้ะ นี่แหละจ้ะ เราปลูกเราก็ได้กิน เราบ่ต้องซื้อ วิตามินมีในบ้าน นะจ๊ะพี่น้องจ๋าชีวิต ใช้ชีวิตง่ายๆอยู่กับธรรมชาติ มีความสุขจ้ะ Kru Jai มีความสุข แบบนี้อยู่ชีวิตแบบนี้มีความสุขดีค่ะ โอ้ยแดดมาแล้ว โอ้ยดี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 อุ่นแน่มันหนาว นี่จ้ะพี่น้องจ๋า สามารถวันหยุด เก็บผักไปกิน ใช้ชีวิตที่ผ่อนคลาย นี่จ้ะ ใช้มีชีวิตที่มีความสุข มีทุกอย่างเหลือเฟือในบ้านจ้ะ มีบ้านอยู่ฟรี มีเงินใช้ มีข้าวกิน จ้ะพี่น้องจ๋า เราคิดดีๆจ้ะ มีแต่โชคดีจ้ะ มีแต่โชคดี รับทรัพย์ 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 โชคดีในทุกๆวัน เนี่ย เราเก็บผักไปจั่งซี้นี่จ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้ Kru Jai Kru Jai มา มาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งว่า Kru Jai ใช้ชีวิตแบบนี้ การใช้กฎแรงดึงดูดให้มันเป็นหนึ่ง ให้เป็นหนึ่งเดียวกับชีวิตประจำวันของเราจ้ะ เก็บผักไปเราก็คิดว่าโอ้ยฉันมีทุกอย่างเหลือเฟือในบ้านจั่งซี้นะ นี่เห็นบ่จ้ะ เรามีทุกอย่างในบ้าน เราบ่ต้องไปเสียเงินซื้อ เนี่ยชีวิตเราเหลือเฟือ มีทุกอย่างเหลือเฟือ อาหารการกิน เราอยากกินเราก็ได้กินจ้ะ เนี่ย อันนี้แหละก็คือการใช้กฎแรงดึงดูดนะจ๊ะ มีทุกอย่างเหลือเฟือ เนี่ยเห็นบ่ เก็บผักจ้ะพี่น้องจ๋า เก็บผักไปกินกับลาบปลาเด้อบัดนี้มื้อนี้ Kru Jai จะลาบปลา นี่ ชีวิตง่ายๆ เนี่ยจ้ะ เราใช้ เราใช้กฎแรงดึงดูด เราก็ใช้แบบนี้แหละจ้ะพี่น้องจ๋า คิดจากสิ่งใกล้ตัวจ้ะ ไต่ ไต่อารมณ์ขึ้นไปเรื่อยเรื่อย จั่งเรามีอิหยังในบ้านจั่งซี้ เราก็ อุ๊ย โชคดีจังเลยจั่งซี้นะ เราก็ว่าเราโชคดีนะ เราเป็นคนโชคดีนี่เห็นบ่พี่น้อง มี มีทุกอย่างในบ้าน เรามีข้าวกินเราก็บอกว่า โอ้ย โชคดีจังเลยมีข้าวกินจั่งซี้นะ มีอาหารกินอร่อยเหลือเฟือ เราก็คิดจั่งซี้น่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ อันนี้เป็นการแชร์ประสบการณ์จริง การใช้กฎแรงดึงดูดนะคะเพื่อนๆ ไปใช้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง เสกตัวเองค่ะ ไม่ต้องให้ใครมาเสกเรา เสกตัวเอง เราเป็นคนที่มีคุณค่าในชีวิตเรา ภาคภูมิใจในชีวิตเรา เสกตัวเองค่ะ ได้แล้ว นี่เห็นบ่พี่น้องจ๋า ผักอันนี้ก็มีเด้อบัดนี้พี่น้อง มีซุปผักเห็นบ่ ในบ้าน Kru Jai มีทุกอย่าง เพราะเราปลูกเองค่ะ กระถางน้อยๆนี่ใส่ เราปลูกเอง บ่เด็ดจ้ะ บ่เด็ด เก็บเอาใบเพิ่นไปกิน เพราะว่า เพิ่นจะได้ออกใบให้เรากินอีกนะจ๊ะ เก็บไปใส่ลาบปลา มื้อนี้จะลาบปลา มีปลาบ่รู้จักชื่ออยู่หั้น ปลาหยังบุ นี่จ้ะพี่น้องจ้ะ น่ะ เห็นบ่จ้ะ นี่แหละค่ะ คือการใช้ชีวิตที่มีความสุข ต้องไปดิ้นรน แข่งขันกับใคร ไม่ต้องไปอวดใคร เรามีความสุขตามอัตภาพของเราค่ะ เพื่อนๆจ๋า นี่ เห็นบ่จ้ะ ผัก Kru Jai เมียฝรั่งคนอื่นเพิ่นอาจจะได้ไปเที่ยวเนาะจ้ะ แต่ Kru Jai บ่ได้ไปเที่ยวไส อยู่แต่บ้านค่ะ แต่บ้านค่ะ โอ้ย ถอนออกมาซ้ำ ปลูกผักกินค่ะเพื่อนๆจ๋า ไม่มีของแบรนด์เนมนะคะ อยู่แบบนี้ค่ะ ปลูกผักปลูกหญ้ากิน เพราะว่า Kru Jai ชอบแบบนี้ <laughs> ชีวิตที่เลือกแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า อันนี้ผัก ผักซีอ่อ ผักซีอ่อจ้ะ อันนี้ขึ้นใหม่ก็งามอยู่นี่ กำลังงามนี่ อันนี้เป็นดอกนี่ เด็ดดีบ่น้อไปกินกับลาบปลา เอาเด็ดอยู่จ้ะ เด็ดให้เพิ่นแตกนะจ้ะ เด็ดให้เพิ่นแตกยอด เด็ดให้เพิ่นแตกยอด ไปกินกับลาบปลาแซ่บ ผักชีอ้อจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องจ้ะก็ได้แล้ว ผัก มานี่จะมาเก็บผักอันนี้ได้ไหมเบิ่งพี่น้อง อันนี้คือขวดนมจ้ะ ขวดนม Kru Jai ก็เอามาปลูกจั่งซี้เนี่ยก็ได้กินอยู่เดะล่ะพี่น้องเนี่ย เด็ดเอา เก็บไป ความสุขก็ตอนเก็บผักนี่ล่ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ ขวดนมไม่ทิ้งนะจ้ะเอามาปลูก นี่อันนี้กอใหญ่นี่เห็นบ่ เนี่ย ปลูกเราก็ได้กินพี่น้องจ๋าเนี่ย มีทุกอย่างเหลือเฟือในบ้านเราคิดจั่งซี้น่ะจ้ะคิดจั่งซี้ อันนั้นก็คือเป็นกฎแรงดึงดูดน่ะจ้ะ มีทุกอย่างเหลือเฟือในบ้านเรา ทั้งอาหารการกินทั้งเงินทองเนี่ย ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณชีวิตที่มีทุกอย่าง นี่จ้ะพี่น้องจ๋า เอาไปใช้เด้อจ้ะไปใช้ไปใช้กับชีวิตเจ้าของชีวิตบ้านเรา อุ้ยเต็มตะกร้าแล้วบัดนี้ เนี่ย มันมีความสุขนะจ้ะ มันเป็นชีวิตที่ที่มีความสุขแบบนี้จ้ะ Kru Jai มีความสุขแบบนี้นะจ้ะ นี่งาม เก็บมันก็พอกินอยู่จ้ะเราเก็บอันนั้นนิดอันนี้หน่อยจั่งซี้นะ เนี่ย นี่ก็ พอกินแล้วล่ะจ้ะ พอกินแล้ว อันนี้มันแน่นไปจ้ะ ปลูกใส่กระถางน้อยงามกว่า นี่จ้ะกำลังขึ้น นี่จ้ะพี่น้องผัก Kru Jai นี่ หน้าแน่นๆกระถางแน่นๆไปจ้ะ นี่จ้ะ การการใช้กฎแรงดึงดูดบ่ยากจ้ะ เราเริ่มต้นจากสิ่งใกล้ตัวเรานะคะเพื่อนๆ เริ่มต้นจากสิ่งใกล้ตัวเรานี่จั่งจั่งผักนี่เราก็ มีอาหารเหลือเฟือนี่ ชีวิตที่มีความสุขมีอาหารเหลือเฟือเราก็คิดไปจ้ะ เราก็เว้ากับตัวเองไปแบบนี้จ้ะ ไปเด้อ นี่เห็นบ่พี่น้องว่ามีความสุขส่ำใด อันนี้สิพาไปเก็บ มิ้นท์ นี่ ผักสะระแหน่จ้ะ ผักสะระแหน่ จะเอาไปกินกับลาบปลา งามจ้ะ งาม กำลังงาม กำลังจะหมดหน้าหนาว กำลังงามนี่ โอ้ย หอมหอมหอม อยากกินซุปหน่อไม้เด้ อันนี้ อั่น เลมอนปาล์มกำลังงาม นี่มีทุกอย่างในบ้าน แล้วเราก็คิดว่า โอ้ย ฉัน ชีวิตฉันมีทุกอย่างในบ้านเหลือเฟือ มีอาหารการกินเหลือเฟือ มีเงินมีทอง ในเมื่อเราบ่ต้องไปเสียเงินซื้อแหมจ้ะ เราก็เป็นคนที่มีเงินมีทองเหลือเฟือ เราคิดไปแบบนี้จ้ะพี่น้องจ๋า เอาไปใช้นะคะเพื่อนๆจ้ะ อุ้ย งามงามงามอีหลีนะจ้ะนี่ อันนี้เลมอน เลมอนมิ้นท์ นี่จ้ะพี่น้องจ๋าชีวิต มีความสุขจริงๆค่ะอยู่แบบนี้ นี่ นี่ เห็นบ่จ้ะ สวยสวยสวย จ้ะเพื่อนๆจ้ะก็จะ จ้าเพื่อนๆก็จะขอฝากคลิปนะคะ การใช้กฎแรงดึงดูดกับชีวิตประจำวันง่ายๆ ใช้ได้ทุกเมื่อที่เราต้องการนะคะ มันจะให้ผลถ้าเรามีจิตใจที่มีความสุขค่ะเพื่อนๆ ขอให้ทุกคนมีความสุข โชคดี สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รักทุกคนค่ะ